การโกงกันเดี๋ยวนี้มีทุกที่นะคะ อย่าคิดว่ามีแต่บ้านเรานะ ที่มีแต่โกง แต่ไปถึงอเมริกาโน่นในวงการฮอลลีวูด เซเลบ คนดังก็โดนโกงได้ ยังไง บรรดาคนดังฮอลลีวูดเนี่ยเห็นข้างนอกก็อาจจะคิดว่าพวกเขาเขี้ยวๆ เรื่องเงินแล้วก็ความร่ำรวย เป็นที่จับจ้องของมิจฉาชีพ แต่เมื่อพวกเขาถูกโกงหรือล่อลวง เงินที่สูญไปเนี่ยจำนวนมหาศาลมากๆ อานาลิส มอริเซต นักร้องสาวชาวแคนาเดียน ต่อสู้กับผู้จัดการส่วนตัว โจนาธานในศาลอย่างยาวนาน หลังจากถูกโจนาธานโกงเงินไปถึง 4.8 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ด้วยการโอนเงินค่าตัวของอนาลิสเข้าบัญชีส่วนตัว นอกจากนี้เขายังโกงศิลปินคนอื่นๆอีก 2 ล้านดอลลาร์ ในที่สุดศาลจำคุกตัดสินให้ลงโทษนาน 6 ปี สติง นักร้องเพลงร็อกคนดัง เคยสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำด้วยการไปแสดงในงานแต่งงานของมหาเศรษฐี นอกจากทำเพลงแล้ว เขายังไปแสดงหนัง และก็ขายภาพเขียนของอองรีมาติสที่สะสมไว้ เพื่อนำมาเป็นทุนให้บริษัทของตัวเอง แต่ทำไมการเงินยังสะดุด ก็เพราะว่าที่ปรึกษาด้านการเงินของเขาคือคีธ มัวร์ ได้โอนเงิน 6 ล้านดอลลาร์ไปเป็นของตัวเอง โดยอ้างว่าจะนำไปลงทุนให้งอกเงยในหุ้นแฟรนไชส์ภัตตาคารอินเดียในออสเตรเลีย และหุ้นบริษัทสินค้าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นบริษัทที่เขาปลอมแปลงขึ้นมา คีธถูกตัดสินจำคุก 6 ปี ดาราชายชื่อดัง ซิลเวสเตอร์ สตอลโลน กับนางเอกสาว อูมา เธอร์แมน ในปี 2010 ที่ปรึกษาทางการเงินชาวนิวยอร์ก เกอร์ เคนเนต ถูกจับข้อหาโกงเงินลูกค้าไปกว่า 30 ล้านดอลลาร์ เอาไปซื้อคอนโดหรูในแมนฮัตตัน แถมมีสวนและสระว่ายน้ำส่วนตัว ที่เขาโกงเงินมาได้มหาศาลนั้นน่ะ ถ้าเห็นชื่อลูกค้าที่ตกเป็นเหยื่อแต่ละคนก็นึกไม่ออกเลย ว่าจะเป็น ซิลเวสเตอร์ สตอลโลน อูมา เธอร์แมน เวสลีย์ สไนป์ อัลปาชิโน นีล ไซมอน มาร์ติน สเกอร์ชี เขาถูกตัดสินจำคุก 7 ปีครึ่ง โรเบิร์ต เดอนิโร นักแสดงมีความสามารถ ไม่ได้สร้างสรรค์แค่ศิลปะบนแผ่นฟิล์มนะ เขายังเป็นลูกชายจิตรกรตัวจริงอีกด้วย แต่แย่ตรงที่เขาโดนลอเรนซ์นายหน้าค้างานศิลปะ โกงเงินค่าขายงานศิลปะของพ่อผู้ล่วงลับของเขาไปกว่า 1 ล้านดอลลาร์ ซึ่งลอเรนซ์ยังเคยโกงคนดังๆอย่างแชมป์เทนนิส จอห์น แม็กเอนโรมาแล้วถึง 120 ล้าน เขาถูกตัดสินจำคุก 18 ปี ซิดนีย์ ปัวติเย เซเลบ การโกงเงินเอลิสมีมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ย้อนไปในปี 1987 ชาลส์ อากี ถูกกล่าวหาว่า ไปโกงเงินซิดนีย์ ปัวติเย ปลอมแปลงโครงการลดหย่อนภาษี ทำให้พวกเซเลบที่ใช้บริการของเขาสูญเงินรวมกันไปถึง 1,000 ล้านดอลลาร์ นับเป็นคดีโกงภาษีที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาขณะนั้น ดาราสาวคนสวย แอน แฮทธาเวย์ การถูกโกงจากคนใกล้ชิด นอกจากกระเป๋าฉีกแล้วก็ยังเจ็บใจด้วย ราฟาเอลโล อดีตแฟนหนุ่มนักลงทุนของแอน แฮทธาเวย์ ถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานยักยอกเงินไม่น้อยกว่า 2 ล้านดอลลาร์ของนักลงทุน หนึ่งในนั้นคือนักแสดงสาวแฟนของเขาเอง โดยหลอกลวงว่า จะนำไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ที่อิตาลี ซึ่งมีโบสถ์คาทอลิกเป็นเจ้าของ ราฟาเอลออกจากคุกมาในปี 2012 หลังจากอยู่ในนั้น 4 ปีครึ่ง ลิฟ ไทเลอร์ นักแสดงสาวมากความสามารถ เธอมีผิวพรรณที่สวยงาม แต่อาจจะไม่สมราคากับที่เธอต้องจ่ายไป มาเรียที่ปรึกษาด้านความงามของฮอลลีวูด ใช้จ่ายเงินมากกว่า 300,000 ดอลลาร์ แต่ไม่ใช่เงินของเธอเอง เธอถือบัตรเครดิตของลูกค้า เช่น ลิฟ ไทเลอร์ เจนนิเฟอร์ อนิสตัน เมลานี โดยข่าวรายงานว่า ลิฟโดนรูดเงินไปมากที่สุดถึง 200,000 ดอลลาร์ จากบัตรอเมริกันเอ็กเพรส มาเรียถูกตัดสินว่าทำผิดในข้อหาปลอมบัตรเครดิต และถูกตัดสินให้กักบริเวณอยู่ในบ้าน ไทเกอร์ วูด นักกอล์ฟคนดัง เคยมีชื่อเป็นอาชญากรกับอาชญากรรม ที่เขาไม่ได้เป็นคนก่อ แอนโทนี เลมา เทเลอร์ ไม่รู้ว่าไปได้บัตรใบขับขี่ที่มีชื่อไทเกอร์ พร้อมวันเกิดและเลขผู้เสียภาษีมาได้ยังไง เขานำมันไปเป็นหลักฐานซื้อรถยนต์ ทีวี และเครื่องเสียงสเตอริโอ โดยบอกว่าซื้อไปให้ไทเกอร์ เขายังใช้เงินของไทเกอร์ในเรื่องอื่นๆอีก แอนโทนีถูกตัดสินจำคุก 200 ปี เควิน เบคอน สตีเวน สปีลเบิร์ก เรียกคดีนี้ว่า เบอร์ดี้ เมดอฟ เป็นการโกงแห่งศตวรรษ โดยเขาสารภาพในศาลว่าได้โกงเงินไปกว่า 50 ล้าน โอ๊ะ ไม่ใช่ 50 พันล้านดอลลาร์ ในการเป็นผู้จัดการด้านการเงินให้ดาราดัง ผู้กำกับ และนักกีฬา ซึ่งเขาเอาตัวรอดมาได้ระยะหนึ่ง จากการยักย้ายถ่ายเทเงิน ที่ไปล่อลวงมาโปะให้นักลงทุนที่ยังหลงเชื่อเขา เบอร์นี่ถูกตัดสินจำคุก 150 ปี แต่กว่าจะเริ่มจ่ายเงินเยียวยาเหยื่อได้ ก็ปาเข้าไปในปี 2017 โอ้โห ได้ยินอย่างนี้ก็รู้เลยว่าที่อื่นเขาก็โกงกันทีเป็นล่ำเป็นสันขนาดนี้เลยเหมือนกัน ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมีที่มา พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ